สวัสดีครับ หลายคนที่ได้ดูเรื่องดาบมังกรหยกอาจจะสงสัยว่าทำไมนิกายเม้งก่าถึงถูกเรียกว่านิกายอสูรหรือเรียกว่าพรรคมารหรือว่าอยู่ในฝ่ายอธรรม ทั้งที่ถ้าเราดูจากอุดมการณ์ของเขาเนี่ยทั้งอุดมการณ์ทั้งกฎเกณฑ์ข้อบังคับต่างๆในนิกาย ก็ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ดีงาม สอนให้สาวกเนี่ยทำความดีขจัดความชั่ว อาจจะมีแปลกๆบ้างอย่างเช่นการบูชาไฟหรือว่ามีกฎที่เข้มงวดในการห้ามรับประทานของคาว หรือว่ามีพิธีกรรมแปลกๆบ้างตามความเชื่อของเขานะ แต่นั่นก็ไม่น่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ผู้คนหรือว่าทางการเนี่ยจะต้องมาเกลียดชัง เพราะว่าในเวลานั้นก็มีความเชื่อต่างๆมากมาย จะเป็นศาสนาบ้างเป็นนิกายบ้าง แต่พวกสำนักสงฆ์หรือว่าวัดต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะอยู่ได้โดยที่ไม่ได้มีปัญหาอะไร อะไรคือความแตกต่างระหว่างเม้งก่ากับพวกสำนักสงฆ์หรือว่าพวกลัทธินิกายอื่นๆ คำตอบก็คือพวกสำนักสงฆ์ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางพุทธหรือว่าทางเต๋า พวกเขามุ่งขจัดความชั่วเหมือนกันก็จริง แต่วิธีการของเขาเนี่ยก็คือการนั่งบำเพ็ญภาวนาอยู่ในที่ของเขา แต่ว่าของเม้งก่าเนี่ยแนวทางของเขาก็คือการออกไปช่วยเหลือราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อน และถามว่าความเดือดร้อนที่ราษฎรได้รับเนี่ยมันมาจากไหนล่ะ แน่นอนมันก็มาจากพวกฝ่ายปกครองเนี่ยแหละที่ไปกดขี่ข่มเหง ซึ่งนิกายเม้งก่าเนี่ยก็เสนอตัวเข้าไปขัดขวาง ก็เลยเริ่มมีปัญหากับทางการแล้ว จากนั้นทางการก็เลยเรียกนิกายเนี่ยว่าเป็นนิกายอสูร จริงๆแล้วมันก็เป็นการเล่นคำด้วย คือเม้งก่าเนี่ยมาจากนิกายแมนนี หรือเรียกว่ามอนิกาประมาณนี้นะแล้วแต่สำเนียง แต่ว่าไอ้คำว่าม่อเนี่ยมันไปใกล้เคียงกับคำว่ามอที่แปลว่าอสูร ทางการก็เลยเรียกว่ามันเป็นนิกายอสูร จากนั้นก็เลยมีการห้ามไม่ให้คนนับถือนิกายนี้ แล้วก็มีการออกปราบปราม ซึ่งการปราบปรามเนี่ยก็มีมาหลายยุคหลายสมัยแล้วแหละ เพราะว่านิกายเม้งก่าเนี่ยก็เข้ามาตั้งแต่ในช่วงสมัยราชวงศ์ถัง แล้วก็เป็นอริกับราชการเรื่อยมานะดังนั้นก็เลยถูกปราบปรามมาแทบจะทุกยุคทุกสมัย ทีนี้พอถูกปราบปรามหนักๆเข้าเนี่ยเพื่อความอยู่รอด พวกสาวกเนี่ยบางทีก็เลยมีพฤติกรรมแปลกๆ อาจจะดูแบบหลบๆซ่อนๆพิกล มันก็ทำให้พวกชาวบ้านเนี่ยรู้สึกระแวง และเพื่อความอยู่รอดเนี่ยหลายๆครั้งพวกสาวกเนี่ยก็ไปทำในเรื่องแย่ๆ อย่างเช่นการปล้นชิง พอเวลาผ่านไปเรื่อยๆ เรื่องแย่ๆเนี่ยก็มากขึ้นแล้วก็รุนแรงขึ้น และสาวกนิกายเนี่ยมันก็มีอยู่เยอะกระจายอยู่แทบจะทุกพื้นที่ มันก็เลยยากมากที่จะควบคุม พอเป็นแบบนี้จากที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นอสูร ตอนนี้มันก็แทบจะกลายเป็นอสูรจริงๆแล้ว พอมาในยุคช่วงต้นของดาบมังกรหยก ช่วงที่เอียนเต็งทีเนี่ยเป็นประมุข ตอนนั้นนิกายก็ถูกเรียกว่านิกายอสูรมาแล้วนะ แต่ว่าด้วยความที่ประมุขเนี่ยมีความสามารถ มีกฎเกณฑ์ที่เข้มงวด มีอุดมการณ์ที่ชัดเจน เขาก็เลยมีศักยภาพพอที่จะสามารถควบคุมพฤติกรรมของสาวกที่มีกระจายอยู่เป็นหมื่นๆได้ แต่ว่าหลังจากที่ประมุขหายตัวไปเนี่ยนิกายก็เสื่อมโทรมลง พวกสาวกต่างๆที่มีอยู่กระจายทั่วทุกแห่งเนี่ยก็ยากที่จะควบคุม อย่าว่าแต่พวกสาวกทั่วไปเลย แม้แต่พวกบรรดาผู้นำเองเนี่ยก็ใช่ว่าจะดี นอกจากจะแข่งแย่งชิงอำนาจกันเองแล้วเนี่ย แต่ละคนก็ไปทำเรื่องแย่ๆไว้มากมาย อย่างเจ้าค้างคาวปีกเขียวเนี่ยก็ไปคอยดูดเลือดผู้คนใช่ไหมหรือว่าอย่างเอี้ยเซียวเนี่ยพอไปเจอสาวถูกใจก็ไปฉุดมาทำเมีย ถ้าดูจากในซีรีส์เนี่ยเขาจะมีการเพิ่มรายละเอียดเข้าไปทำให้มันดูซอฟต์ลง ประมาณว่ารักแล้วก็สมยอมเอง แต่ว่าถ้าในนิยายเนี่ยไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรไว้ เอาง่ายๆก็คือไปฉุดสาวมาข่มขืนนั่นแหละ หรืออย่างมังกรเสื้อม่วงก็เหมือนกัน พื้นฐานแล้วก็ใช่ว่าจะเป็นคนดีนะ ดูจากความโหดในตอนที่ไปจับคนมาทรมานด้วยวิธีต่างๆเนี่ย ก็พอจะบอกได้ หนักสุดเนี่ยก็น่าจะเป็นเจียสู้เนี่ยแหละ เพราะว่าพอเขาหาศัตรูไม่เจอเนี่ย ก็เลยใช้วิธีไปฆ่าคนบริสุทธิ์มากมาย เรียกว่าเป็นศัตรูแทบจะทุกสำนักเลย ดังนั้นมันก็เรียกได้ว่าแทบจะกลายเป็นนิกายอสูรจริงๆแล้วแหละ ทีนี้พอผู้คนเริ่มเกลียดชังจริงๆแล้วเนี่ย เวลาทำอะไรก็ตามก็จะถูกตีความไปในแง่ลบ อย่างเช่นพิธีศพเนี่ย ตามความเชื่อของเขาก็คือเขาจะมีการเปลื้องผ้าออก โดยแนวคิดที่ว่าคนเราเนี่ยเกิดมาตัวเปล่า ก็ควรจะต้องตายไปพร้อมกับตัวเปล่าๆ แต่ว่าคนอื่นเนี่ยไม่เข้าใจรวมถึงเตียซัมฮง พอเขาเห็นเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าไอ้คนพวกนี้มีพฤติกรรมที่ลี้ลับชั่วร้าย แต่จริงๆแล้วมันก็เป็นแค่พิธีกรรมของเขาเท่านั้นเอง ซึ่งช่วงที่ประมุขหายตัวไปเนี่ยมันก็กินเวลาเป็น 20 กว่าปี ดังนั้นเรื่องราวความแค้นในยุทธจักรเนี่ยก็ถูกสะสมมาเป็นเวลาเป็น10 ปีเนี่ย มันก็แทบจะเป็นนิกายอสูรโดยสมบูรณ์แบบแล้วแหละ มันเพิ่งจะมาดีขึ้นในช่วงที่เตียบอกกี้เข้ามาเป็นประมุข เอาแหละนี่ก็คือที่มาว่าทำไมนิกายเม้งก่าถึงถูกเรียกว่านิกายอสูร ข้อมูลทั้งหมดนี้ยึดตามนิยายที่กิมยงได้บรรยายไว้ ซึ่งจะมีส่วนตรงหรือต่างจากในประวัติศาสตร์แค่ไหน อันนี้ใครสนใจก็สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมกันเองได้นะ สำหรับคลิปนี้เอามาฝากเท่านี้ สวัสดีครับ